สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราก็จะมาอยู่กันที่ Legend Siam
พี่โมด
ทำไมจับแน่นเลยวะเดี๋ยว
พี่โมด
ของจริงอ่ะ
ม้วนวิดีโอ
ของจริงอะเนี่ย
สมัยนี้คือไม่มีให้ดูแล้วเด้อ
เมื่อลูกค้าเข้าชมโครงการเสร็จแล้วทางออกจะอยู่ทางขวาด้านล่างนะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราก็จะมาอยู่กันที่ Legend Siam วันนี้วันไม่ได้มาคนเดียวนะวันนี้มีน้องที่น่ารักมาด้วยชื่อน้องโอค่ะ
อ่า สวัสดีครับ พี่โมดพี่โมดหน่อยนะ
ทำไมจับแน่นเลยวะ หนูหิวแล้วลูก
หิว <laughs> ฝากเนื้อฝากตัวด้วยเดี๋ยวนี้ก็คือจะติดพี่มดไปเที่ยว
เด็กปั้นเด็กปั้น
เด็กปั้น
ก็เนี่ยค่ะวันนี้เราจะมาอยู่ที่ Legend Siam นะคะเริ่มแรกที่เรามาอยู่นี่มันชื่อโซนเลยนะคะ
โซนนี้ก็คือโซนสยามวิไลข้างหลังนี้ก็คือพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณ สถาปัตยกรรมที่เราอยู่ตรงนี้นะครับก็คือเป็นสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับ
ค่ะก็จะมี shop มีร้านกาแฟที่อยากจะแนะนำก็คือ Legend Coffee นะคะเพราะว่าเป็นพันธุ์พระราชทานจากเชียงใหม่อันนี้ก็คือจะแนะนำเลย
กาแฟรสชาติดี
รสชาติเป็นยังไงคะคุณโอ
กาแฟรสชาติดีมาก
อ่ะจิบจิบให้ดูหน่อยยั่วๆบดๆจ้า
สดชื่นด้วย
<laughs>
น่ากลัวแค่ไหนก็ไม่รู้อ่ะเราจะรอดไหมพี่มด
พี่ไม่กลัว กลัวหนูเนี่ย
<laughs> หนูก็กลัวตัวเอง พี่มด
ทำไมจับแน่นเลยวะเดี๋ยว
พี่มด
เดี๋ยว
ยังไม่ทันเริ่มเลย
ถ้าไม่ไหว ยืนนิ่งๆแล้วก็ยกมือบอกได้นะคะ
โอ้ย
อ๋อ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
มันมีเหรอคะ
ไม่หนูบอกไว้เฉยๆ
อ๋อ มองไม่เห็นพี่
อุ้ยมองไม่เห็นจริงๆเพราะหนูสายตาไม่ดี
มองไม่ ปรับสายตาไม่ถูก
นั่งลงบนเตียง
ฮะ
นั่งลงบนเตียงเพื่อฟังกฎ
บ้านแม่นาค
พี่ยังอึ้งอยู่เนี่ยพี่ยังอึ้งอยู่
ขั้นสุด ขั้นสุด เข้าไปได้แค่ครึ่งทางก็คือแบบไม่ไหว
ไม่อย่างน้องโอเนี่ย
คือเริ่มต้น
เขาสมมุติว่า1 ถึง 10ใช่ไหมน้องโอเดินไปได้แค่1 <laughs> ส่วนพี่ก็ไปกับคุณนัทนะคะพี่ผู้กำกับ director ของเรา ไปถึง step ที่10 peak มาก
อันนี้ฉันให้ไปเลย10 กะโหลก
10 10อันแต่ว่ายอมรับว่าเรื่องแบบการจัด stage การจัดไฟเนี่ย ให้10เต็ม10เลยแล้วก็นักแสดง perform เล่นใหญ่รัชดาลัยมาก
เบี้ยวแตก
ย่อแตกอย่างที่โอไปก็ น่าจะแพมเพิร์สแตกตั้งแต่ step ที่2 <laughs> นั่นแหละค่ะ
แค่เริ่มต้นก็คือเล่นใหญ่มาก
ว่าถ้าอยากจะลองเนี่ยได้อีกรอบนะคุณโอ
แต่ว่าถ้าเป็นความดันเบาหวานอะไรเงี้ยก็คือ
perfect มาก
อาจจะมีการหัวใจวายได้เล็กน้อย
ลองไหม
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอา
กลัวร้องไห้แล้วเนี่ย ต้องลองบอกเลย
ต้องลองต้องมาลองนะคะแนะนำ
ขอดมยาดมแป๊บ
ที่นี่ Legend Siam พัทยาเขาเปิดวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 11 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาส่วนวันเสาร์อาทิตย์และวันนักขัตฤกษ์เปิดเวลา 10 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาหยุดทุกวันพุธค่ะ ว่าก็เป็นผีไทยนางรำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่แค่อันแรกที่เป็นกระสืออ่ะอันแรกอ่ะ
แต่ แต่งตัวดีมากเลยนะแต่งตัวดีมากอันนี้เนาะ
อันแรกที่เป็นกระสืออ่ะคือแบบ
หนูอะชอบที่สุดก็คือสับปะเลอ
เล่นเนียน
จริงสัปเหร่อคือเล่นแบบ
แล้วว่าเขาต้อง
นี่คือ
train แบบการแสดงมาในระดับหนึ่งเลยนะ
สัปเหร่อนี่คือถึงขั้นแบบพี่สัปเหร่อหนูมอง
หนูเจอสับปะเลอหนูก็แบบโอ้โห my god
<laughs> โหดมากขอแนะนำว่าโหดจริง
พี่สัปเหร่อ ช่วยหนูก่อน
ว่าหนูพี่หนูบอกแล้วว่าแต่ละรอบมันไม่เหมือนกันแต่ละรอบมัน
เสื้อขาดอีกรอบเลยคราวนี้โดนบีบคอเลย
ไม่ถ้ารอบหน้าคือต้องให้คนพานำพาคือต้องไปด้วยนะ
คนพาหาย
ก็คือบอกเลยว่าบอกว่าถ้าคนอื่นมา
น้องหาย
สตูดิโอวันวาคิดถึงมาก คิดถึงสมัยก่อนสมัยอาม่าอยู่อุ้ยคิดถึงของเก้าหนึ่งยาดมแดงปามี่ฉันยังทัน
มัมมี่คืออะไรอะสบู่
สบู่ นี่คือเกิดทัน เกิดทันเนี่ยเกิดทันหมดเลย
คนแก่เขาคุยกันค่ะน้อง
หนูเคยดู
เขาแรป เฮ้ยของจริงอ่ะ
ม้วนวิดีโอ
เออของจริงอะเนี่ยไม่ใช่ prop
สมัยนี้คือไม่มีให้ดูแล้วเด้อ
อะไรลงไอ้นี่ Netflix
สมัยนี้ก็คือเข้าแอปพลิเคชันก็คือเปิดดู โอ้ยลมดีจังเลย
เนี่ยค่ะโอพี่ก็เลยพาเนี่ยมาถึงที่โซนของภูมิแผ่นดินนะโอก็คือเป็นโซนที่เป็นเกษตรทฤษฎีใหม่โดยที่
อืม อือหือ
นี่ก็จะเป็น role model แบบในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะก็ แต่ไฮไลท์เด็ดจริงๆแล้วเนี่ยพี่อยากจะพาโอมาที่นี่พี่คิดว่าโอน่าจะทำการบ้านตรงนี้มาดีนั่นก็คือ
แม่ย่าศรีปทุมมาเป็นพญานาคห้าเสียนอยู่ตรงนี้ก็คือมาเคารพบูชาสักการะแล้วก็คือขอเลขเด็ดได้ด้วยจ้าตรงเนี้ย ก็คือเจ้าที่บอกว่าล่าสุดก็คือมีคนขอหวยไปแล้วก็คือถูกลอตเตอรี่ได้ 500,000 คุณผู้ชม
เออใช่ใช่ใช่นี่เรื่องจริงเรื่องจริงตาโตเลยนะคะ
ตาโตก็คือวันนี้ก็หวังขอครึ่งหนึ่ง
ความน่าจะเป็น
ก็ขอแค่250,000ก็ได้
250,000
ก็ได้
แต่โอลงทุนไป20 บาท
ใช่ตัวหวังเยอะมากเลยนะ ก็คือเหมือนวิวดีเวอร์
เอออันนี้ดีอันนี้ดี
ข้าวจี่นึ่งขายยังไงครับ
ชิ้นละ20 บาทค่ะ
ค่ะ
เราหิวใช่ไหม
ยังไม่ค่อยหิวแต่เราก็มาดูไงว่าวิธีการทำ
อ๋อไม่ต้องชุบไข่อะน้องพี่เขากินคาว
<laughs>
<laughs> พี่เขาเน้นคาว
เดี๋ยวนะจ๊ะ
เหรียญบาท20 อัน
ช้อปปิ้งอยู่ เรื่องกินเป็นเรื่องหลัก กินไหมจ๊ะ
ต้อง อ๋อไม่ร้อนเหรอ
ร้อนร้อน แต่ว่าสปิริตเราก็จะกินให้ดู
อือหือ ข้าวจี่
อืม
รสชาติ กลิ่นมันเบิร์นๆนะ
กลิ่นมันเป็นแบบข้าวชุบไข่กลิ่นหอมหอม feel จะเป็นข้าวหลามก็ไม่ข้าวหลาม
ดูอร่อยนะ
อร่อยดีมัน
โอเค
อร่อยเด้อ
หนูหิวแล้วลูก
หิว <laughs> มันกินไม่หยุด หิวแหละดูออก
น้องหิวน้องหิว
เด็กกำลังโต
รายการนี้ไม่เคยเลี้ยงอะไรเลยคนเป็นแขกมายังต้องควักตังเองอะค่ะลองคิดดู20
ใช่
บาทไม่ควักให้ด้วยนะ
สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้ว
สปอนเซอร์ข้าวจี่
อืม
แค่จี่ก็อร่อยแล้ว
ใช่
ความสนุกสนานใน Legend Siam พัทยายังไม่หมดแค่นี้นะคะชมกันต่อครั้งหน้าค่ะ